สงสัยจะไม่ได้ยิน ทดสอบทดสอบทดสอบ 1 2
ร่วมกับเราแล้ว โอ้โห
เอาอุปกรณ์เครื่องประกอบจังหวะที่มีอยู่ในมือเอามาช่วยกันทำลูกเรามีกับมือลุงด้วย ผลต่อเริ่มต้นโดยการ คุณแม่ไพฑูรย์กระจ่างศรี เพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้นครับ แต่การริเริ่มทำให้เกิดซูรู มาแล้วเครื่องสู้เลยครับหัวหน้าเผ่าส่งเสียงเรียกครับท่านหน่อย ขณะนี้หัวหน้าเผ่าก็จะมาทำการ ขอไฟเพื่อเป็นสิริมงคลในการแสดงเล่าไฟในค่ำวันนี้จากท่านประธาน เดี๋ยวนี้ก็บ่งบอกนะหัวหน้าเผ่าใส่แว่นแล้วนะไม่เหมือนเมื่อ3 ปีที่แล้ว ซึ่งผู้ที่ให้เกียรติเป็นประธานเป็นหัวหน้าเผ่าซูลูขอให้เราลูกเสือบ้านด้วยกับประธานลูกเสือชาวบ้านเขตบางขุนเทียน เป็นมาตั้งแต่ยังไม่ใส่แว่นเดี๋ยวสักวันต้องใส่แว่นแล้วไม่งั้นจุดไฟไม่ถูกเอ้า นี่คือศักยภาพของประธานชมรมลูกเสือชาวบ้าน เขตบางขุนเทียนท่านไพฑูรย์วงศ์วัฒนะครับ เป็นหัวหน้าเผ่าเองจัดสถานที่เอง ด้วยความรักในกิจการลูกเสือชาวบ้านอย่างแท้จริง และเป็นจุดเริ่มต้นของอีกหลายๆจังหวัดทั่วประเทศที่นำไปพยายามจะขยายผลในสิ่งที่คุณแม่ไพฑูรย์กระจ่างศรีนั้นได้เป็นผู้ริเริ่มขึ้น ในการจุดเล่าไฟที่มีซูรูสมบูรณ์แบบที่สุดในประเทศไทย และในช่วงปลายเดือนนี้ทางชมรมลูกเสือชาวบ้านแห่งประเทศไทยเราจะไปแสดงศักยภาพกันอีกครั้ง เพื่อทวงถ้วยคืน เมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน
เธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟเธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟไฟจะลุกมีความร้อนไม่อาจทนความร้อนของไฟไฟจะลุกจะร้อนเพียงใดสุขหรือไทยรวมวงเฮฮาสุขหรือไทยรวมวงเฮฮาโอ้ยไฟไฟไฟลุกแจ่มจ้า สุขอุราเมื่อเรามาพบหน้ากัน คืนวันนี้มีสุขหมดเรื่องทุกข์รักกันสำราญเธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟเธอกับฉันนั้นมาเล่นรอบกองไฟไฟจะลุกก็มีความร้อนไม่อาจทนความร้อนของไฟไฟจะลุกจะร้อนเพียงใดสุขหรือไทยรวมวงเฮฮาสุขหรือไทยรวมวงเฮฮา
อ๋อ แล้วก็มีทายาทซูลูใหม่จาก สาวพางอาจารย์เอ็มกับ วงพัฒน์ เริ่มมาตีสนิทกับซูลูเป็นแม่ลูกแล้วนะ นี่คือกระบวนการของลูกเสือชาวบ้านอย่างแท้จริงครับ เป็นการ ขอพรจากเบื้องบนเพื่อมาเป็นสิริมงคลกับ พี่น้องลูกเสือชาวบ้านบางบอนรุ่นที่8เอาละครับถึงแล้วมาจับตาดูครับ
ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงประทานไฟ ให้พี่น้องเสือบ้านในการชุมนุมรอบกองไฟ
โอ้ มีซูลูบางคนสามารถพูดไทยได้นะได้ยินแว่วๆซ้ายบ้างขวาบ้าง แสดงว่าอยู่เมืองไทยมานานซูลู
ข้อหนึ่ง ต้อง ศึกษาทำความเข้าใจให้ถึงแก่นแท้ของศาสนาที่เรา เคารพนับถือ ผมฟังรายชื่ออาจารย์สุเมธอ่านก็จะมีทั้ง นักเรียนที่เป็นทั้งไทยพุทธและไทยมุสลิม ใช่ไหมครับ ต้นของศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลาม พราหมณ์ซิกฮินดู ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชาติของเรา นะครับ แล้วก็ไม่เป็นลักษณะของการดูหมิ่นดูแคลนแต่เป็นการยอมรับในความเชื่อในความศรัทธาของเพื่อนร่วมชาติ งานทั้งหมดทั้งสิ้นในวันนี้ ผม ชื่นชมครับ แล้วก็ยินดีทุกครั้งมีความสุขทุกครั้ง ที่ได้มาบรรยายและก็มาเป็นประธานในพิธีปิดการฝึกอบรม เพราะว่า คณะ ผู้ที่ดำเนินการให้การ ฝึกอบรมในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับจะเป็น คุณพี่ไพฑูรย์ประสาทสิงห์ ซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษา ในการฝึกอบรมพา และขณะนี้ก็ สังกัดอยู่ในเขตจอมทอง สิ่งต่างๆเหล่านี้ เกิดจากความร่วมมือร่วมใจอย่างแท้จริง เป็นสิ่งที่ทุกภาคส่วนในส่วนของผู้ที่รับผิดชอบ กับกิจการลูกเสือชาวบ้านได้ร่วมมือร่วมใจกัน ก็จะเป็นความประทับใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ทางศูนย์ปฏิบัติการลูกเสือชาวบ้านพระบรมราชานุเคราะห์ นะครับ ได้มาเห็น การปฏิบัติงานร่วมกันของจากทุกส่วนในการที่จะ ถวายความจงรักภักดี แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เวทีไหน
วินาทีแรกที่เรามาพบกันที่นี่ ความเป็นพี่เป็นน้องของเราเกิดขึ้น วันนั้น ผมได้ขอลดอายุท่านให้เหลือเพียง 8 ถึง 11 ขวบ บัดนี้ การฝึกสิ้นสุดลงแล้ว ขอคืนอายุให้ท่านกลับสู่อายุปกติ ในการฝึกอบรมครั้งนี้ เราได้ล่วงเกินท่านด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ก่อนจะจากกัน นะครับ ขอให้ท่านได้โปรดอโหสิให้เราได้ที่เราได้ล่วงเกินท่านนะครับ
เหมือนดังมีดบันใจพ่อแม่ แค่ไหน อีกเป็นช่องทางคนนอกซ้ำยำยีดวงใจ
ขอให้เธอกลับ มา ก่อนเพื่อนที่รัก ลาก่อนเพื่อนที่รัก ลา
ก็มาชุมนุมต่างภูมิใจรักสมัครสมานรวมมิตร คิดชื่นบานสราเริงอยู่ทุกผู้ทุกนาม อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวราชสี ทุกสิ่งประสงค์สมใจจะเป็นสมได้ ด้วยสามัคคีไปไกลนั้นไม่แปรผัน และห่างไกล แต่ว่าเราจากกันไม่จากกันคงจะพบกันใหม่ แต่ว่าเราจากกันไม่จากกันคงจะพบกันใหม่ไม่จากกันคงจะพบกันใหม่ แต่ว่าเราจากกันไม่จากกันคงจะพบกันใหม่
ก็โชคดีมีชัยหมดทุกข์โรคภัยตลอดกาล ก่อนจะจากกันไป ขอฝากใจไว้กับทุกทุก